เราทีมเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนกับการเจอทีมนครศรีครับ
ตอนนี้คืออาทิตย์นี้เรามีการเตรียมตัวที่ดีครับ เพื่อที่จะเจอกับนครศรีในนัดนี้เขามีการเตรียมอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะเอามาใช้ในนัดนี้ครับ
พูดถึงเรื่องตัวผู้เล่นมีความกังวลเรื่องกับอาการบาดเจ็บนักเตะในทีมมากน้อยแค่ไหน
Uh, there, there are so many players that get injury, right? Do you worry about it all?
No, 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 don't worry, because you have a good group now. The players have a good expectation, have a good motivation, and I hope every players, when they need to use them, ready for to play, because I give full support for them, full support, and I hope everything work good for us.
โอเคครับเขาก็บอกว่าไม่เขาไม่กังวลเลยครับ เพราะว่าต่อให้จะมีตัวผู้เล่นที่เจ็บเนี่ย แต่มีผู้เล่นในทีมหลาย ๆ คนเนี่ยก็ยังทำผลงานของตัวเองได้ดี มีการเอ่อพัฒนาตัวเองได้ดีทั้งเรื่องเอ่อความทุ่มเทอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าเขาใช้ผู้เล่นเหล่านี้ก็จะสามารถทดแทนคนที่มีอาการบาดเจ็บได้ครับ
พูดถึงการโคจรมาเจอกับนครศรีซึ่งเป็นทีมเก่าครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
How do you feel when uh, this match you have to play against your old team นครศรี
No, no, this is first part of the, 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 the profession, no? We work there, I make good job there. Now I take the, in the I defend now the color of the SAMUTPRAKAN City, and I'm very happy to poder, it's possible, play against them again, look the many friends. But when you stay inside the field, you defend my, my job and them defend job them. I think this is good.
โอเคครับเขาก็บอกว่าไม่ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่ในวงการฟุตบอลอาชีพเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้เจอทีมเก่าอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อณตอนนี้เขาก็ทำงานอยู่กับสมุทรปราการเขาก็จะต้องทำงานเพื่อสมุทรปราการให้เต็มที่ครับ แล้วก็เอ่อคือต่อให้นครศรีจะเป็นทีมเก่าก็คือเป็นเพื่อนกันอะไรกัน แต่พออยู่ในสนามแล้วไม่มีเพื่อนครับ ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ
พูดถึงเป้าหมายนะครับ แล้วก็อยากบอกอะไรแฟนบอลในนัดนี้นะครับ ให้มาชมมาเชียร์ครับ
ครับ What is your target for this match and and he want you to like inter, uh, invite our fan to come to watch the game.
Yes, we, we, we have one new, new mentality we put the player, no? You play every game for win. We know no easy, no? Because it is maybe, maybe, maybe people think, you know, you talk too much. No, no, but we play every game for win. That's the reason you make a good job, the players have good response. We know no easy, but we try our best and invite for fan club for coming to support us this Sunday, because we success three point.
โอเคครับเขาก็บอกว่าอย่างที่เขาเคยพูดมาตลอดว่าทุกๆเกมเนี่ยทุกๆอาทิตย์เนี่ยเขาหวังสามแต้มสำหรับทุกๆเกมอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็มีการเอ่อให้จ็อบให้หน้าที่ของนักเตะไปแล้วเพื่อเตรียมตัวในการแข่งขันแบบนี้แล้วเขาก็เชื่อว่าเราจะได้สามแต้มในบ้านแน่นอน แล้วก็เขาก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆครับให้เข้ามาดูเกมนี้ แล้วก็พวกเราจะทำให้เต็มที่อย่างแน่นอนครับ
รู้สึกไงบ้างที่ได้ลงสนามกับทีมไปแล้วในนัดที่แล้วรู้สึกไงบ้าง
How do you feel about your first game that play against Chiang Mai?
Oh, first first time uh, feeling so good.
เขาบอกว่าก็รู้สึกดีมากๆครับที่ได้เล่น
ปรับตัวยากไหมครับกับทีมจากการเข้ามาเล่นกับสมุทรปราการซิตี้
He asked about you have to change anything that when you come to play in Samut Prakan City, how do you feel and how you have to change yourself or anything?
Yes, uh, Samutprakan City, uh, very good team. Uh, feelings very good. Uh, next game, uh, three point.
เขาก็บอกว่าก็ไม่ยากครับ แล้วก็รู้สึกดีมากๆที่ได้มาอยู่ในทีม แล้วก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ต้องปรับตัวนิดหน่อย แล้วก็เขาบอกว่านัดหน้าเนี่ยจะพยายามมาสามแต้มให้ได้
และหน้ากับนครศรีทีมเรามีความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับนัดนี้ครับที่เราจะเล่น
Do you think our team ready for the Nakhon Si game or not?
Yeah, uh, ready. Uh, Nakhon Si, three point, sure.
เขาก็บอกว่าพร้อมมากครับ แล้วก็สามแต้มแน่นอนไม่ต้องห่วง
อยากให้อ่องเชิญชวนแฟนบอลให้เข้ามาเชียร์ให้มาที่สมุทรปราการซิตี้หน่อยครับ
Invite to our fan to come to watch our game in the this this weekend and first you say in English and next you say in Myanmar.
Yes. SAMUTPRAKAN City, uh, Myanmar, uh, support. Uh, I'm come stadium, uh, Nakhon Si game.
ก็เขาอยากชวนเชิญชวนครับให้แฟนบอลทั้งคนไทยแล้วก็คนพม่าให้มาดูเกมนัดนครศรีครับ and now speak in Myanmar.
အာကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာနခွန်စီနဲ့ပွဲရှိတယ်အဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီကဒီ summer program မှာနေတဲ့မြန်မာတွေအဲ Sunday ကျရင်လာရောက်အားပေးပါဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။